สวัสดีครับอยู่กับ1นาทีตีกลองได้นะครับผมช่วงนี้ก็อยากจะมาแชร์นะครับประสบการณ์ในการเลือกซื้อ กลองชุดและอุปกรณ์ต่างๆเนี่ยนะครับโดยเฉพาะเลือกซื้อมือสองนะครับจริงๆมือหนึ่งเนี่ยมันไม่ค่อยมีปัญหาหรอกเพราะว่ามันก็มีคุณภาพพอสมควรอยู่นะผมจะมาแชร์วิธีการในการดูว่าเราจะเลือกซื้อยังไงนะครับผมสิ่งแรกที่เราควรดูก็คือเราต้องไปเช็ค ราคามือหนึ่ง ดูเรทราคาถ้าจริงๆมือสองต่อให้เอาจริงนะครับต่อให้ 99% ที่เขาบอกเนี่ยมันก็ไม่รู้ว่า 99% จริงหรือเปล่าถูกไหมครับเพราะมันเป็นราคามือสองอ่ะมันใกล้เคียงกับราคามือหนึ่งขึ้นไปแนะนำว่าไปซื้อมือหนึ่งเลยดีกว่านะครับต่อให้ 99% ก็ช่างนะครับผมห่างกัน1,000หรือ500หรือ 2,000 เนี่ยจริงๆไปซื้อมือหนึ่งเลยดีกว่านะครับผมเรารู้สึกปลอดภัยแล้วก็ชัวร์กว่านะครับผมแต่ถ้ามันโอเคแหละมันสัก 20% 25% เนี่ยโอเคนะครับผมหรือยิ่งถูกกว่านั้นมาได้ยิ่งดีนะครับผมสำหรับมือสองนะครับผมข้อที่2คือเราควรจะนะครับควรจะขอดูนะครับรูปหรือขออาจจะให้เขาวิดีโอคอลนะครับดูในจุดต่างๆถ้าเป็นอุปกรณ์กลองโดยมากเนี่ยเราก็ควรจะดูพวก ตัวน็อต นะครับตัวหลักตัวอะไรต่างๆหนึ่งก็คือมันขึ้นสนิมไหมมันแข็งแรงดีไหมนะครับผมเช็คดูแล้วก็ดูนะครับความเรียบเนียนของ ตัวถังต่างๆนะครับบางทีเนี่ยยิ่งราคาถูกๆเนี่ยมันเป็นแบบเอามาเคลือบเนาะไม้มาปิดเคลือบเนี่ยบางทีมันก็ผุพองอะไรต่างๆเนี่ยนะครับถ้าเป็นพวกกระเดื่องเป็นอะไรก็อาจจะแบบเช็คดูว่า มันแข็งแรงมัน แน่นทุกจุดไหมนะแต่ถ้าเป็นพวกแฉเราก็อาจจะดูให้เขาตีให้ดูนะครับตีทั้งแบบ ตีตรงๆตีเคาะขอบสุดท้ายเลยนะครับสุดท้ายเลยเราก็เช็คด้วยว่าเขาจะขนส่งยังไงนะครับผมบ้างก็หวังว่าจะเป็นแนวทางให้เพื่อนๆทุกคนนะครับก็ถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจกดติดตามเพื่อไม่พลาดสาระความรู้ดีๆจาก1นาทีตีกลองได้ด้วยแล้วกันนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ